สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับขอสั้นๆวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของผู้ผลิตการ์ดจอนะครับสมมุติว่าคุณกำลังอยากจะซื้อการ์ดจอตัวใหม่ คุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะซื้อ NVIDIA RTX 3080 Ti นะครับคุณเข้าไปเลือกซื้อดูปรากฏว่าเอ้ามันมีให้คุณเลือกหลายผู้ผลิตมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจาก NVIDIA เอง หรือจากยี่ห้ออื่นๆต่างๆ นอกจากรูปร่างหน้าตาจะต่างกันแล้วเนี่ยนะครับราคาก็ยังต่างกันอีกด้วย บางทีมีซอยรุ่นย่อยด้วยมีรุ่น Overclock มีรุ่นนั่นนู่นนี่ มันต่างกันยังไงวันนี้มาคุยกันครับ ถ้าเราจะคุยกันเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมาเริ่มจากที่ตัวผู้ผลิตชิปก่อนละกัน ผมจะยกตัวอย่างเป็น NVIDIA นะครับ แต่ว่า AMD ก็ลักษณะคล้ายๆกัน ตัวรุ่นของชิปอย่างเช่น RTX 3090 เนี่ยก็จะมีแค่แต่ชิปเท่านั้นนะครับ มีชิปอย่างเดียวเนี่ยมันทำงานไม่ได้ มันจะต้องมีแผงวงจรแผ่น PCB นั่นเองนะครับ มี capacitor มากมายบนแผงวงจรนั้น รวมไปถึงมี VRAM หรือว่า Memory นั่นเอง แต่ว่าตัว NVIDIA เองเนี่ยก็จะมี Spec Sheet ออกมาให้นะครับว่าเฮ้ยชิปของเขาเนี่ยมันต้องการไฟเลี้ยงเท่าไหร่ ต้องออกแบบแผงวงจรยังไงนะครับ รวมไปถึงมี capacitor นั่นนู่นนี่ต้องเสียบ VRAM เข้ามายังไง ก็จะมีให้หมด อันนี้เรียกว่า reference design ก็คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาชิปของเราไปแล้วไปสร้างแผงวงจรตามนี้อุปกรณ์มาใส่ตามนี้เนี่ยมันก็จะใช้งานได้เหมือนที่เราโฆษณาไว้ ทีนี้ตัวผู้ผลิตการ์ดจอเนี่ยก็จะซื้อตัวชิปจาก NVIDIA นะครับแล้วก็เอา reference design ตัวนั้นน่ะไปสร้างเป็นการ์ดจอยี่ห้อของตัวเองขึ้นมาขาย ก็อาจจะมีการใส่อะไรเข้าไปเพิ่มนิดหน่อย อาจจะเปลี่ยนแปลงดีไซน์นิดๆหน่อยๆ มีการเปลี่ยนแปลง heat sink มีการใส่แรมเข้าไปเพิ่มนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวพอร์ตด้านหลังว่าจะมีพอร์ตอะไรบ้างเนี่ยเขาก็เลือกได้ ยกตัวอย่างนะครับ นี่คือ RTX 3090 ของค่าย Inno3D รุ่น iShield นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่น ก็จะมีการดีไซน์ว่าอ่ะพัดลมหน้ามีกี่ตัว heat sink ต่อยังไงนะครับ แผงวงจรใช้อะไร capacitor ใช้ยี่ห้ออะไรคุณภาพนั่นนู่นนี่ ก็แล้วแต่ตัวผู้ผลิตว่าเขาจะเลือกแบบไหน บางผู้ผลิตก็จะมีไอเดียบรรเจิดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีพัดลมข้างหมุนๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งปกติใน reference design เนี่ยมันไม่มี เอ๊ะ ผมบอกไปยังครับว่าคลิปนี้สนับสนุนโดย Inno3D นะครับ <laughs> โอเค ทีนี้เรามาคุยกันว่าถ้าเกิดตัวผู้ผลิตต่างๆ เอาไปผลิตเป็นของตัวเอง ใส่นั่นใส่นี่มากมายดีไซน์ของตัวเองเลยเนี่ย ประสิทธิภาพมันแตกต่างกันมากหรือเปล่าคำตอบก็คือมันต่างกันแน่ๆนะครับ แต่ว่าต่างมากต่างน้อย เดี๋ยวลองไปดูกันทีละอย่างแล้วกัน อย่างเช่น คุณภาพของวัสดุที่เอามาใช้ อย่างเช่นแผ่น PCB นะครับ มันมีความนำไฟฟ้าต่างกัน มันก็อาจจะมีผลบ้างใช่ไหมครับ เรื่องของตัว capacitor ที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ใช้ยี่ห้อดีไหม ใช้ยี่ห้อไม่ดี เสื่อมช้าเสื่อมเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ต่อมาก็คือเรื่องของการระบายความร้อนอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ว่า เอ้ยพัดลมกี่ตัว heat sink ยาวไหมนะครับ บางทีการ์ดจอรุ่นเดียวกัน แต่ว่ามีแบบสั้นมีแบบยาว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบ heat sink design อย่างไร แล้วก็ตัวผู้ผลิตเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ VRAM ลงไปเท่าไหร่ NVIDIA จะกำหนดว่าขั้นต่ำเท่านี้นะครับ แต่ว่าคุณเป็นผู้ผลิตคุณอาจจะใส่เพิ่มไปอีกสัก 20%ก็ได้เผื่อประสิทธิภาพมันจะดีขึ้น หรือบางทีคุณก็ขายทั้ง 2 แบบเลย ก็คือขายแบบตามที่ NVIDIA แนะนำกับมีรุ่น RAM เยอะพิเศษก็ขายขึ้นราคามาหน่อยก็ มีทางเลือกให้ลูกค้า บางเจ้าเนี่ยเขาก็จะขายแบบ overclock มาเลย บางเจ้าเนี่ยเขาถึงกับไปเลือกตัวซิลิคอนเลยนะครับว่าเอ๊ะตัวชิปตัวนี้เนี่ย overclock ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเขาก็จะไปเลือกตัวที่ overclock ได้เยอะๆเนี่ยเอามาขายเป็นรุ่นท็อปนะครับตัวที่ไม่ต้อง overclock ก็เอามาขายเป็นรุ่นต่ำๆก็มีราคาให้เลือกหลากหลาย มาถึงตรงนี้แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่คำถามตอนต้นว่าทำต่างๆนานาเหล่านี้แล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันต่างกันมากหรือเปล่า ถ้าเราไปดูผลคะแนน benchmark จากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับต่างๆ ก็จะพบว่าตัวรุ่นท็อปๆเนี่ย มันไม่ต่างกันมาก บางกรณีต่างกันแค่ frame rate ประมาณ 1 หรือ2 frame rate เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นต่ำๆหน่อยเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างกันเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 2-3%เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยพยายามที่จะไปโฟกัสกับตัวซีรีส์สูงๆ แล้วก็ตัว mid range ที่เป็นส่วนที่ขายดีใช่ไหมครับ ส่วนรุ่นต่ำๆเนี่ยนะครับ บางแบรนด์อาจจะมีงบประมาณไม่พอมา optimize อะไรอย่างนี้นะครับทำให้ประสิทธิภาพมันอาจจะต่างกันเยอะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ผลิตเขาจะมาวัดกันที่ heat sink นั่นเองนะครับทำยังไงระบายความร้อนให้เร็ว ยิ่งระบายความร้อนดีนะครับ ตัวชิปก็จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับการดีไซน์ heat sink ใช่ไหมครับ สถานที่การติดตั้งพัดลม การทำ air flow อะไรต่างๆ แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าตัวท็อปๆในสมัยนี้เนี่ยนะครับประสิทธิภาพมันหนีกันไม่มากจริงๆ มันอยู่ที่ตัวคุณนะผู้บริโภคว่าจะเลือกที่ราคาไหนเท่านั้นเอง แต่ที่น่าจะมีความแตกต่างกันมากที่สุดที่แต่ละยี่ห้อพยายามที่จะแข่งขันกันเนี่ยก็คือเรื่องของบริการหลังการขายมากกว่านะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดขึ้นมาการ์ดจอพังขึ้นมาเนี่ยส่งเคลมแล้วเนี่ยมันเคลมง่ายหรือเปล่า ผมเป็นคนเกิดมาโชคดีครับในชีวิตนี้เนี่ยไม่เคยเคลมการ์ดจอเลยสักครั้งเดียวนะครับแต่ผมพอเข้าใจความลำบากของคนที่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ดีๆแล้วการ์ดจอพัง แล้วก็ต้องไปส่งเคลม แล้วก็มีปัญหากับการเคลมว่าเคลมนานบ้างเคลมไม่ได้บ้างเคลมได้ไม่ตรงกับราคาที่ต้องการบ้างนะครับมันมีปัญหาปวดหัวกันไปหมดดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกยี่ห้อการ์ดจอเนี่ยนะครับผมคิดว่า สิ่งที่คุณน่าพิจารณามากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของบริการหลังการขายแล้วก็ประกัน คุณผู้ชมก็ลองศึกษาดูว่ายี่ห้อไหนตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมต้องพูดถึงสปอนเซอร์ของผมวันนี้นะครับ ก็คือ Inno 3D ผมเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ในยุคนั้นก็จะเป็นยุคเริ่มแรกของตัว PC ในเมืองไทยเลยนะครับ การ์ดจอที่ผมใช้มาตลอดเนี่ยก็คือ Inno 3D อันนี้เรื่องจริง บังเอิญ Inno 3D เคยเป็นแบรนด์ที่ยอดขายอันดับหนึ่งในเมืองไทยนะครับ ตั้งแต่ผมเด็กขึ้นมาแล้วนะครับ จนกระทั่งมายุคหลังๆนี้เริ่มหายไปแบรนด์อื่นเริ่มขึ้นมาแทน มันเกิดอะไรขึ้นทำไม Inno 3D ถึงเสียตำแหน่ง ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็เพราะว่า Inno 3D position ตัวเองไว้เป็นตัวระดับ budget ก็คือเป็นระดับราคาย่อมเยา ในขณะที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะเน้นความดีไซน์สวยงามหรูหรามาเห่านะครับ แล้วดูเหมือนว่าตัวผู้บริโภคเองเนี่ยก็จะไปชอบทรงนั้นมากกว่าใช่ไหมครับ อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร อีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Inno 3D มีการเปลี่ยน distributor นะครับทำให้การเคลมอาจจะมีการตะกุกตะกักมีปัญหามากนะครับ ก็อาจจะได้ชื่อเสียงไม่ดีทำให้ยอดขายตรงนี้ก็อาจจะเสียไปใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เริ่มตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้ว หลังจากมีการเปิดตัว RTX 30 Series นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนกลยุทธ์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เลือกใช้เอาเกรดมาดีขึ้น การใช้ Heat Sink ที่ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของบริการหลังการขายด้วย ตอนนี้partner กับ Synnex ก็คือทำให้มันเคลมง่ายได้ทั่วประเทศเลย ผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของ Inno 3D เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ที่ผมจะบอกวันนี้ก็คือเขาแผนเขาเป็นอย่างนี้ ผมคิดว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ไปในทางที่ดีของ Inno 3D นะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนแปลงเมื่อปลายปีที่แล้ว ดังนั้นก็จะต้องใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็จะลองให้โอกาส Inno 3D ดูสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ Inno 3D ที่สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตเอา 3090 ตัวนี้ไปใส่คอมบูชานะครับ สิ่งที่ผมจะพูดสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ก็คือคำว่า Oh my god, this is insane ผมอยากทำแบบนี้บ้าง Oh my god อย่างเงี้ย เออนะ my god เนี่ยผมแบบนี้ได้ทำได้เลย ผมออดิชั่นได้เลย Oh my god, this is insane.